ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยจะต้องเมาเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม แล้วก็นี่เขาก็มีคู่รัก
บางคนฉวยโอกาสโอกาสนี้ลงไปควงกันไปช่วยน้ำท่วมเลย
ค่ะ อ่าแน่นอน
ไม่ใช่ฉวยใช้โอกาสนี้
เรียกว่าช่วย
คือมันจะได้มีเวลาที่จะไปอยู่ด้วยกันแล้วไปช่วยชาว่บ้าน
ใช เออเหมือนแบบว่าโอ๊ยเดือดร้อนไปช่วย
อ่า
เออนะ อันนี้อันนี้เอาคู่นี้ก่อน ไปกับรายการเจี๊ยบอ้อม คู่รักหวานเลย คุณเอาคุณว่านธนกฤตกับคุณพิมพ์ไม่เว้ยเขาบอกว่าเวลาน้ำมันท่วมใช่ไหมเดินเองก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเปียกนะขี่คอค่ะ
เฮ้ย
ว่านขี่คอ
ว่านว่านขี่คอ
พิมพ์น้องพิมพ์สิ
อ๋อ
ไม่ได้ให้ว่านขี่คอพิมพ์นี่น้องพิมพ์ก็หลอนขึ้นมาใหญ่เลย
นึกว่าว่านขี่คอพิมพ์
นี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนี่
นี่ก็ไปกับครอบครัวข่าวสามเรานี่แหละท่านผู้ชมฮะเอาถุงยังชีพไปแจกจ่าย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นี่ผักไห่นะผักไห่
ห้าร้อยหกสิบ
ไปผักไห่อยุธยา
ถูกค่ะห้าร้อยหกสิบสามถุง
ว่านนี่ขาสั่นพับๆเลยอะ
โอ้ย ตกลงว่านจะจะไปแจกของยังชีพหรือแจกพิมพ์
ของยังชีพเขาจะได้รู้ไงว่าเขาบึกบึนพอที่จะช่วยชาวบ้านได้ก็แบกพิมพ์เข้าไปด้วย ขึ้นเรือไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ชูชีพไปลงพื้นที่บริจาคของให้กับชาวบ้าน โอ้โห
นี่ก็เป็นเหมือนกันคือติดอยู่ออกมาไม่ได้
ใช่
ทางเดียวก็คือต้องเอาของใส่เรือเข้าไปส่ง